ครับจุด เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในคู่ที่สนุกสุดยอดเมื่อคืนนี้นะครับระหว่างอิตาลีกับเบลเยียมแล้วก็แตะในคู่ของสเปนกับสวิตเซอร์แลนด์นิดหนึ่งครับเพราะว่าเราต้องโฟกัสไปที่คู่พระเอกของเราครับอัสซูรี่กับปีศาจแดงแห่งยุโรปนะฮะซึ่งผลปรากฏว่าอัสซูรี่ทำได้สำเร็จนะครับกลุยทางเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ไปเจอกับทางสเปนครับเดี๋ยวเราจะมาจับประเด็นกันในคู่นี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครไม่เคยกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องทางนี้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรและยังสามารถพูดคุยในเรื่องของทีมชาติได้ทุกชาติด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับทุกการติดตามครับมาเริ่มกันนะครับในประเด็นของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ สุดยอดครับฟุตบอลยูโรครั้งนี้โคตรมันเลยผมรู้สึกว่ามันคือตัวปลอบประโลมหัวจิตหัวใจของเรานะครับที่โอ้โหเครียดกันมาในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าพอคอบอลของเรามาได้ดูฟุตบอลดีๆแบบนี้มันก็ทำให้หัวใจมันพองโตนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมเป็น คนแบบนั้นเลยนะครับเมื่อคืนนี้ในคู่แรกสเปนก็ฝ่าด่านสวิตเซอร์แลนด์ไปได้นะครับด้วยการชนะจุดโทษนะครับซึ่งแน่นอนครับต้องชมทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ที่สู้แบบขาดใจเลยแม้ว่าจะเหลือผู้เล่นสิบคนแต่ก็ไม่ยอมแพ้แล้วก็ลุ้นได้ต่อในช่วงการดวลจุดโทษนะครับแต่น่าเสียดายครับแม้ว่าซอมเมอร์จะเซฟได้แบบสุดๆแล้วนะครับแต่ก็ไปพลาดกันนี่แหละครับคือฟุตบอลครับจังหวะนั้นมันเป็นช่วงเวลาของการสู้กันในเรื่องของสภาพจิตใจนะครับใครรับแรงกดดันที่ดีกว่า คนนั้นก็ชนะไปซึ่งสุดท้ายแล้วสเปนก็ฝ่าด่านตรงนี้ไปได้สำเร็จนะครับมารอเจอกับผู้ชนะของอิตาลีกับเบลเยียมสุดท้ายครับ ใครไปคิดครับว่ายูโรครั้งนี้มันจะปะปนผสมปนเปกันไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเศร้าความสุขความเหงาความดราม่าสิ่งที่เหลือเชื่อก็คือสามยักษ์ใหญ่ประจำทัวร์นาเมนต์นี้ตกรอบกันไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสก่อนหน้านี้ฝรั่งเศสก่อนหน้านี้และเมื่อคืนนี้เบลเยียมครับทีมที่เคยถูกมองว่าเป็นตัวเต็งจ๋าๆเลยครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ก็ตกรอบกันไปหมดเลยซึ่งมันก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงว่านี่แหละครับฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้การคาดการณ์ก่อนทัวร์นาเมนต์ก่อนเกมคือส่วนหนึ่ง แต่พออยู่ในสนามแล้ว เก้าสิบ นาทีมันคือส่วนสำคัญครับทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงณเวลานั้นในสนามฟุตบอลสนามนั้นซึ่งที่สุดแล้วนะครับอัสซูรี่อิตาลีก็สามารถทำในสิ่งที่หลายคนไม่ได้คาดคิดเพราะว่า ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้นไม่มีใครมองครับว่าอิตาลีจะมาไกลสักขนาดนี้ครับแต่ถ้าใครติดตามการทำงานพัฒนาการของฟุตบอลอิตาลีในยุคของโรเบโต มันชินีนั้น ย่อมไม่ได้รู้สึกว่าการเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศในปัจจุบันนี้มันคือเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์เพราะใครก็ตามที่เป็นแฟนอัสซูรี่รู้ซึ้งถึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะชุดนี้เป็นอย่างดีในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาซึ่งในตัวผมเองครับก็เป็นสาวกอัสซูรี่อยู่แล้วก็มองว่าทีมชุดนี้มีดีพอในการที่จะ พาตัวเองเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศ แต่จะไปถึงชิงหรือเปล่าจะไปถึงแชมป์หรือเปล่าอันนั้นคือโบนัสครับจนกระทั่งครั้งนี้พวกเขาทำได้จริงๆครับ และเหลือแค่สองก้าวเท่านั้นในการทำให้ฝันมันเป็นจริง ทีนี้มาดูกันครับประเด็นสำคัญของคู่เอก อิตาลีกับเบลเยียมมีอะไรบ้างข้อแรกครับยกนิ้วให้กับเบลเยียมแล้วก็เควินเดอบรอย การแข่งขันระหว่างอิตาลีกับเบลเยียมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นแล้วก็ครบเครื่องในแง่ของแท็กติกแง่ของฟุตบอลแง่ของการจัดการแง่ของการแก้เกมความสนุกความตื่นเต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่น่าเสียดายตรงที่ว่า ทีมที่ต้องกลับบ้านไปก่อนนั้นก็คือเบลเยียมเบลเยียมต้องจอดป้ายเพียงแค่รอบนี้เป็นสองครั้งติดต่อกันในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป พวกเขาไม่สามารถไปถึงดวงดาวได้อีกแล้วครับ ซึ่งแน่นอนครับจะถามว่าสปิริตยอดเยี่ยมดีไหมแต่ความน่าเสียดายก็คือ นักเตะหลายๆคนคงจะต้องแบบโบกมือลาทีมชาติไปนะครับอ่ะอย่างเช่น สามกองหลังที่เล่นร่วมกันมานานไม่ว่าจะเป็นโทบี้อาเดเวเรลแยนส์ฟาตองเกนโทมัสแฟร์มาเลนสามคนนี้ อายุรวมกันเกินร้อยปีเคยถูกคาดการณ์กันว่าน่าจะพาเบลเยียม ไปถึงฝั่งฝันได้แต่ที่สุดแล้วไปไม่ถึงครับตกรอบสำคัญสำคัญไว้โดยตลอดสุดท้ายครั้งนี้น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของพวกเขาสามคนนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับนอกเหนือจากสปิริตที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ของเบลเยียมก็ต้องชื่นชมแล้วก็ยกนิ้วให้กับเควินเดอบรอยอย่าลืมนะครับเควินเดอบรอยก่อนเกมโอ้โหลุ้นหนักมากว่าเขาจะลงเล่นได้หรือเปล่าเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บติดตัว แล้วพอลงมาเล่นเราก็สังเกตแล้วว่าเขาเองก็ไม่ได้เต็มร้อยแต่ความทุ่มเทความมุ่งมั่นของเขามันเกินร้อยจริงๆซึ่งหลังจากจบเกมเขาเองก็ยอมรับเลยว่าเขามีอาการบาดเจ็บจริงครับ แต่ฝืนกัดฟันสู้เพื่อชาติแต่สุดท้ายแล้วมันน่าเสียดายตรงที่ เขาไม่สามารถที่จะพาเบลเยียมผ่านสู่รอบรองชนะเลิศได้ ข้อที่สองครับเชเรมีโดกูคือความหวังใหม่ของทีมชาติเบลเยียม เชเรมีโดกูครับ ดาวเตะดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีได้ออกสตาร์ทก่อนดรีสเมอร์เทนได้ลงเล่นแทนเอเดนอาซาเจ้าของตำแหน่งตัวจริงหน้าที่ตรงนั้น หลายๆคนงงว่าทำไมโรเบโตมาร์ติเนส ถึงมอบโอกาสให้กับเชเรมีโดกูตั้งแต่วินาทีแรก ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับแต่สุดท้ายเชเรมีโดกูก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาเองก็มีดีเหมือนกันแม้ว่าจะอายุเพียงแค่สิบเก้าปีแต่ฝีเท้าความสามารถสามารถสู้กับผู้ใหญ่ได้แบบถึงพริกถึงขิงเลยในวันที่เบลเยียม สำหรับเกมรุก drop ลงไปแต่ยังมีเชมีโดกูนี่แหละครับที่สร้างสีสันสร้างความปั่นป่วนสร้างความคุกคามให้กับแนวรับของอัสซูรี่การขึ้นเกมการลากเลื้อยการกระชากบริเวณริมเส้น เราก็ได้เห็นได้ว่าเขาสามารถป่วนแนวรับของอิตาลีได้ค่อนข้างตลอดครับ สร้างสรรค์โอกาสการทำเร็วใช้ความปราดเปรียวใช้เทคนิคต่างๆทักษะต่างๆปั่นป่วนแบ็คขวาของอิตาลีได้เป็นอย่างดีและยังเป็นคนเรียกจุดโทษให้กับเบลเยียมก่อนที่ลูกากูยิงเข้าไปยังเป็นคนที่เกือบจะทำประตูให้กับทีมได้ด้วยจากจังหวะตัดบอลเข้ากลางแล้วก็ยิงไปแล้วก็เหินข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายซึ่งต้องชมเด็กคนนี้ที่กล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้าลุยครับอาจจะมีหลายจังหวะที่การตัดสินใจสุดท้ายยังไม่ดีแต่ คุณครับอายุสิบเก้าปีเล่นได้แค่นี้ มันคือความหวังของเบลเยียมไปเรียบร้อยครับและก็แน่นอนครับน่าจะเนื้อหอมพอตัวนะฮะสำหรับซัมเมอร์นี้เลยอาจจะมีพรีเมียร์ลีกหลายทีมให้ความสนใจในตัวเขาข้อที่สามครับมาดูกันที่อิตาลีกันบ้างอิตาลีทีมชุดนี้มีความเป็นทีมมีความเป็นทีมเวิร์กสูงมากๆอัสซูรี่ของมันชินี ตั้งแต่ไหนแต่ไรครับไม่เคยมีซูเปอร์สตาร์ไม่เคยมีตัวชูโรงไม่ต้องไปฝากความหวังเอาไว้ที่ใครเป็นพิเศษครับแต่ทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมด เวลาที่ใครได้รับโอกาส คนข้างหลังยินดีไม่มีประเด็นอิจฉาริษยาหรือแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่มีครับอิตาลีชุดนี้คืออัสซูรี่ทุกคนทำเพื่อทีมทุกคนทำเพื่อชาติทุกคนทำเพื่อแฟนบอลเราคงเห็นได้ว่านักเตะอัสซูรี่ทุกคนวิ่งกันลืมตายเลยนะครับไม่มีใครที่จะแบบเอารัดเอาเปรียบเพื่อร่วมทีมเราก็จะเห็นนักเตะปิดทองหลังพระอย่างจอร์จินโญ่แม้ว่าจะดูไม่โดดเด่นแต่เป็นคนที่ทีมขาดไม่ได้ หรือจะเป็นคิเอลลินี่เห็นไหมครับอายุสามสิบหกปีแต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและก็วิ่งไม่น้อยไปกว่านักเตะรุ่นน้องในทีมจารุจิดอนนารูม่าครับออกสั่งการเซฟแบบพัลวันเลยและเซฟสำคัญสำคัญได้หลายต่อหลายครั้งอินซีเย่ครับนักเตะร่างเล็ก จิ๋วแจ๋วผู้น่ารักก็เป็นคนที่เหมาะสมมากๆสำหรับการสวมเสื้อหมายเลขสิบของอัสซูรี่หรือจะเป็นนิโกโรบาเรร่าเห็นไหมครับที่วิ่งสุดขยันสุดทุ่มเทสุดๆนะครับแล้วก็สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ในเรื่องของการยิงประตูนี่ยังไม่รวมถึงพวกเฟเดริโกเคียซ่าอิโมบิเล่เลโอนาร์โดสปินาโซล่าทุกคนทำเพื่ออัสซูรี่ทีมทีมเดียว นี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งเลยครับและจุดแข็งต่อมานะครับนั่นคือข้อที่สี่ การ pressing ของอัสซูรี่บอกตรงๆเลยนะครับว่า โคตรโหด อิตาลีลบล้างภาพลักษณ์เดิมๆครับที่เป็นทีมจอมอุดเอาแต่เน้นเกมรับตั้งรับอย่างเดียวแล้วรอตีหัวเข้าบ้าน แต่อัสซูรี่ในยูโรครั้งนี้ สองพันยี่สิบ สร้างความสั่นสะเทือนด้วย การเล่นที่แปลกใหม่กว่าเดิม การเล่นแบบ pressing สูงเปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพแทบจะทุกตำแหน่ง นักเตะทุกคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาม ประสานในแดนหน้า เป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าแนวหน้าในการดัน pressing ขึ้นสูง พยายามทำลายจังหวะในการเซตเกมของเบลเยียม แทบจะทุกเวลา แล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับ การเริ่มต้นจาก สาม แดนหน้ามันทำให้อิตาลี สามารถ เก็บบอลจังหวะ สอง ได้ แล้วสามารถนำบอลกลับมาครอบครองได้หลายต่อหลายครั้ง โดยเฉพาะจังหวะสำคัญนะครับในเวลาที่เบลเยียมกำลังเซตเกมขึ้นไปเพื่อ เล่นเกมโต้กลับ อันนี้ชัดเจนครับ อิตาลีไม่หลงเหลือภาพลักษณ์เดิมๆเลย เป็นอิตาลีในยุคใหม่เวอร์ชั่นใหม่ แม้ว่าการ pressing สูงนะครับเป็นการเสี่ยงถ้าหากว่าทีมฝั่งตรงข้ามสามารถแกะ press ได้ แล้วมีช่องว่างในการโจมตีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมเบลเยียมที่เพียบไปด้วยเทคนิค แต่สุดท้ายแล้วอิตาลีจัดการมันได้ครับ ข้อที่ ห้า ครับ ตรงนี้สำคัญครับกำแพงเหล็กอัสซูรี่ ต้องบอกเลยนะว่าคือกุญแจสำคัญครับที่ทำให้เขาไปต่อได้ แม้ว่าอัสซูรี่ชุดนี้นะครับจะมีนักเตะที่หนุ่มกว่าอย่างฟรานเซสโกอาเชบีหรืออเล็กซานโดรปาสโตนีนะครับแต่มันชินี่เลือกที่จะใช้จอร์โจคิเอลลินีอายุเกือบ สามสิบเจ็ด ปี และรวมไปถึงเลโอนาร์โดโบนุชชีอายุแบบ สามสิบ up ไปแล้ว แต่ทำไมมันชินี่ถึงต้องใช้ สอง คนนี้ ทั้งๆที่ที่ผ่านมาครับ สอง คนนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นมากมาย มีการบาดเจ็บรบกวนในซีซั่นที่ผ่านมา แต่มันชินี่เชื่อในความเป็นผู้นำผู้ทรงอิทธิพล แบบอย่างที่ดีของรุ่นน้อง คอยกระตุ้นน้องๆในทีมในเวลาคับขันในเวลาที่สำคัญ และประสบการณ์ที่โชกโชนสุดท้ายการเลือกของมันชินี่ มันคือการเลือกที่ถูกต้องครับ นอกเหนือจากการอ่านเกม การเข้าสกัด การเล่นทิศทางที่ถูกต้องแบบไม่เฟอะฟะไม่โฉงฉางของโบนุชีแล้วก็คิเอลินี่นะครับ ถ้าใครได้ดูในเกมเมื่อคืนนี้ชัดเจนเลย ความเป็นผู้นำของเขาสองคนนี้สูงมาก เวลาที่มีนักเตะคนไหนทำได้ดี ช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตู หรือสร้าง play สวยๆ คิเอลินี่เนี่ยครับโบนุชีสองคนนี้นะครับ ที่เข้าไปปรบมือปลุกเร้าสร้างแรงกระตุ้น สร้างแรงฮึกเหิมภายในทีม ตรงนี้มันคือสิ่งที่สำคัญ มันคือความเก๋า มันคือประสบการณ์ที่มันหาซื้อกันไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่อัสซูรี่มีก็คือ ผู้นำจากสองคนนี้นี่แหละครับ ข้อที่ หก ครับ เสียดายสปินาโซล่าจริงๆ เลโอนาร์โด สปินาโซล่านะครับถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญมากๆ ในแผนงานของมันชินี่ แล้วก็ในแนวทางการเล่นของอัสซูรี่ในชุดนี้ เป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มเด่นที่สุดในยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ครับ โดดเด่นมากทั้งรุกแล้วก็รับวิ่งพล่านทั่วสนาม แบบไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย และในเกมเมื่อคืนนี้สปินาโซล่าก็มีช็อตเด่นสำคัญนะครับ นั่นก็คือการบล็อกลูกยิงโล่งๆของโรเมลู ลูกากูในจังหวะนั้น คือถ้าโดนไปบางทีเกมอาจจะเปลี่ยนก็ได้แต่สปินาโซล่าไวพอนะครับในการที่เข้ามาบล็อกในช็อตนั้นแต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเขาดันมาเจ็บครับแล้วมาเจ็บแบบหนักด้วยนะฮะปิดฉากทัวร์นาเมนต์นี้ไปเรียบร้อยจังหวะ sprint ที่เขาพลาดเองตามข่าวเลยครับผมว่าเขาอาจจะต้องพักนานหลายเดือนถึงขั้นแปดเดือนสิบเดือนถึงสิบสองเดือนเลยด้วยครับ ตรงนี้คือการบ้านกองโตมากๆของมันชินี่ในการที่จะอุดรูรั่วจากที่สปินาโซล่าทิ้งเอาไว้ ไม่รู้ว่าเอเมอร์สันเพลเมรี่เนี่ยจะสามารถที่จะ cover ในจุดนี้ได้หรือเปล่าแต่เป็นสิ่งที่น่ากังวลพอสมควรการขาดสปินาโซล่าสำหรับผมนั้นถือว่าส่งผลครับอิตาลีไปเจอกับสเปน ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สนุกแน่นอน แต่เหนือสิ่งใดครับสื่อต่างประเทศหลายๆสำนักมองว่าอิตาลีดูเหนือกว่าในเรื่องของความเป็นทีมเกมรับดี แดนกลางแน่นข้างหน้ายิงได้ทุกคน ส่วนสเปนนั้นยังดูไม่นิ่งเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสเปนยังไม่เจอเซนเตอร์ที่ใช่สลับสับเปลี่ยนกันโดยตลอดนะครับตรงนี้แหละอาจจะเป็นปัญหาของสเปนแต่ต้องมาดูครับว่าอิตาลีจะฝ่าด่านตรงนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าทุกสิ่งในโลกฟุตบอลครับมันเกิดขึ้นได้หมดเลยดังนั้นเดี๋ยวรอดูกันระหว่างอิตาลีกับสเปนใครจะฝ่าด่านตรงนี้แล้วก็ไปเข้าสู่ในนัดชิงชนะเลิศได้นะครับ แต่ยินดีกับแฟนอาซูรี่ในนัดที่นี้ด้วยรวมถึงแฟนสเปนด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในรอบหน้าสำหรับสองชาตินี้ขอบคุณทุกคนครับที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งให้กับช่องทางนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ